สวัสดีค่ะ ลุ้นขึ้นไหม ตูมตาม-แนท ตอบชัดความสัมพันธ์ตอนนี้คือ โดยเริ่มต้นที่ฝั่งของสาวแนท อนิพรณ์ ที่เผยว่า ส่วนตัวรู้สึกดีใจมากๆที่กระแสคู่จิ้นของตนกับตูมตามต่อยอดมาจากละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน ลั่นไม่ได้คิดว่าถึงขั้นจะมาเป็นกระแสคู่จิ้นถึงขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเคมีของเราทั้งคู่อาจจะเข้ากัน เลยทำให้หลายคนฟิน เมื่อถามว่าการเป็นคู่จิ้นครั้งนี้มันส่งเสริมในส่วนของเรื่องงานขึ้นเยอะไหม ทางเจ้าตัวก็เลยเล่าว่า เหนือจากงานนั้นคือการที่เราทั้งคู่ได้คุยกันมากขึ้น ได้มีการปรึกษาและเข้าใจกันและกันมากกว่าเดิม ยอมรับว่าภาพฟินๆที่ปล่อยคู่กับพี่ตูมตามไปหลายๆรูป ก็แอบมีเขิน แม้ว่าจะเป็นภาพในซีนละคร แต่ก็อดจะเขินไม่ได้ หลังมีคนเข้ามาแซว มองเป็นเรื่องปกติ ยอมรับนะวันนี้ตูมตามเองเป็นเหมือนพี่คนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษาทุกๆเรื่อง แบบคุยได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ซึ่งมันเป็นโมเมนต์ที่ดีมาก ตนเลยอยากเก็บสถานะความสัมพันธ์ในฐานะพี่น้องนี้ไว้มากกว่า ปัดตอบตูมตามใช่สเปคหรือไม่ เพราะส่วนตัวไม่ได้มีสเปคว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ขอเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจดีกว่า เพราะที่ผ่านมาก็มีนายแบบเข้ามาจีบเยอะมาก แต่ก็ยังไม่มีใครคนไหนเข้าตา เอาเป็นว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า ด้านหนุ่มตูมตามเผยว่า หลังจากที่แนทโผล่มาเซอร์ไพรส์ว่า ก็อยากขอบคุณน้องแนทมากๆ ที่นำดอกไม้มาให้ เผยที่ผ่านมาทางฝ่ายหญิงเองเป็นเหมือนเทรนเนอร์ในเรื่องของการเดินแบบมาให้เดินตลอด ในฐานะที่เขาเปรียบเหมือนซุปเปอร์โมเดล ทั้งนี้ความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกดีใจที่ได้เขาคอยให้คำแนะนำตลอดจนเดินทางมาให้กำลังใจวันนี้ ลั่นสถานะก็ยังเป็นคู่จิ้นในฐานะน้องสาวคนสนิท ย้อนถามแฟนๆว่าคู่จิ้นของตนและสาวแนทน่ารักไหม ซึ่งส่วนตัวแอบคิดว่าน่ารักเลย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเคมีเราทั้งคู่เข้ากัน และเป็นความโชคดีที่เราเองได้รู้จักกันตลอดจนร่วมงานละครกัน เผยอีกฝ่ายเป็นคนชอบวิ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมโปรดของตนอยู่แล้ว ก็รู้สึกโอเค และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ